สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ งานซ่อมนะครับ smart inverter นะครับ ตัวนี้ผมเปิดฝาดูแล้วนะครับ ว่ามันเป็นอะไรจะได้คลิปจะได้ สั้นๆต่อเนื่องง่ายๆนะครับ ผมก็ เปิดฝาออกมาเลยนะครับ นี่ผมเปิดเองนะครับ ก็จะได้มาวิเคราะห์ กันในขั้นตอนเดียวเลยนะครับ ตัวนี้เปิดออกมาก็มี capacitor ระเบิดนะครับ capa ระเบิดทั้งหมดเลยนะครับ มันทำไมถึงระเบิดนะครับ มันก็ต้องมีสาเหตุ ลูกค้าบอกว่าใช้แผง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สองแผง นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์เนี่ย กับเครื่องตัวนี้นะครับ ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเกินไปหน่อยนะครับ ตัวนี้สเปคเท่าไหร่ ตัวนี้สเปค อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ รับแผงกี่โวลต์ ยี่สิบถึงหกสิบ โวลต์นะครับ ถามว่ามันอยู่ในสเปคไหม มันอยู่ในสเปคนะครับ ระหว่างแผง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สองแผง แต่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สองแผงก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ เครื่อง เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ลบอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำงานแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะปลอดภัยนะครับ สรุปแล้วก็คือมันน่าจะเกินนะครับ เกิน เกินสเปค มันก็เลยทำให้ อ่ามีการเสียหายได้ อย่างคาปาระเบิดเนี่ย ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงพีคนะครับ คาปาอาจจะใส่ตัว ห้าสิบ โวลต์มานะครับ แผง มันอาจจะ เกิน ห้าสิบ โวลต์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคาปานี่มันลูก ห้าสิบ โวลต์หรือ หกสิบสาม โวลต์นะครับ เพราะว่ามันระเบิดไปหมดแล้ว มันน่าจะเกินตรงจุดนี้นะครับ ไม่ใช่ว่ากำลังวัตต์เกินแต่น่าจะเป็นโวลต์เกินของแผงนะครับ มันเลยทำให้คาปาระเบิด ก็มีคาปาระเบิดนะครับ ไม่รู้ว่าชุด ดี ซี จะจะเหลือไหม จะช็อตไหมนะครับ แน่นอนตอนนี้เครื่องอาจจะเปิดไม่ติดนะครับ แต่ผมไม่ได้ลอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย มาแกะบอร์ดออก การแกะบอร์ดเนี้มันแกะยากนะครับ ต้องแกะทั้งขั้วเนี่ยออกหมดเลยนะครับ ไม่งั้นเอาบอร์ดออกไม่ได้นะครับ เอาบอร์ดออกไม่ได้ ก็เดี๋ยวทำการแกะแกะขั้วเนี่ยออกทั้งหมดนะครับ มันมันถอดยากนะครับสำหรับตัวนี้ผม ผมเคยซ่อมแล้ว ถอดยากมากนะครับ ต้องถอดออกเยอะเลย ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับผมก็ถอดบอร์ดออกมาได้แล้วนะครับ การถอดบอร์ดเนี่ยจะต้องถอดขั้วนะครับ ถอดขั้วตรงจุดนี้เอาขั้วออกเลยนะครับ เนี่ยขั้วจะต้องเอาออกนะครับ ขั้วเอาออกเพื่อจะถอดบอร์ดให้ได้นะครับ โอเค ก็พอถอดบอร์ดออกมาได้นะครับ ก็ตรวจเช็คตัวไดโอดนะครับ MOSFET เอ ซี มีช็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีไดโอดตัวนี้ไหม้นะครับ ตัวหนึ่ง ส่วนฝั่งนี้เป็น MOSFET ฝั่ง เอ ซี นะครับ วัดบนบอร์ดไม่มีตัวไหนช็อตนะครับ แต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลย ไอ้ที่พูดมาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ตรงจุดนี้นะครับ ดู ไหม้นะครับ เป็น ตรงนี้เป็นจุดชุด ไอ ซี ชุดไฟเลี้ยงนะครับ ไอ ซี ชุดไฟเลี้ยง ไอ ซี เนี่ยมันมองไม่เห็นแล้ว เพราะว่ามันไหม้เป็นเป็นผงเลยนะครับ ไหม้เป็นผงเลย แล้วก็ ลายนะครับ ลายขาด ไม่มีส่วนไหนที่จะบ่งบอกได้เลยว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหน จริงๆตัวนี้มันตำแหน่ง มีอยู่แปดขานะครับ ไอ ซี หน้าตาเป็นยังไง ไอ ซี หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ไอ ซี หน้าตาเป็นอย่างนี้ มีอยู่แปดขานะครับ วางอยู่ในตำแหน่งนี้ วางตำแหน่งขวางนะครับ ไม่ใช่วางตำแหน่งนี้ วางตำแหน่งยาวแบบนี้นะครับ ขาจะมีอยู่แปดขาทั้งหมดนะครับ แต่ตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ยไม่รู้เลยว่าขาอยู่ไหนนะครับ มันละลายหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไหม้บอร์ดทะลุ ไปฝั่งโน้นนะครับ มันก็จะมีหลายๆจุดนะครับ ที่มันไหม้ดำ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะทะลุมาฝั่งนี้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมันจะทะลุมาฝั่งตัว คาปาฝั่งนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งกันบอร์ดเป็นสองชั้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ มันมันรุนแรงมากนะครับ จะบอกว่ามันรุนแรงมาก ดูตัว ขาของรีเลย์นะครับ ก็ มีความร้อนจนเปลี่ยนสีเป็นขี้เกลือขึ้นเลยนะครับ ลายดูนะครับ นี่คือลาย ลายที่วิ่งเข้าหาตัวไดโอดนะครับ ไหม้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้ไม่รู้ว่าตัวรีเลย์เนี่ย จะ ใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ตัวรีเลย์คือตัวสีดำ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ชุดหม้อแปลงตัวสีฟ้าก็ไม่แน่ใจว่าจะยังรอดไหมนะครับ ในส่วนของ เอ ซี เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วก็คือฟิวส์ขาดระเบิดดำตรงจุดนี้เพราะว่าตัว MOSFET มันช็อตนะครับ อ่ะสรุปง่ายๆนะครับก็คือตัวเนี้ย ในตำแหน่งของตัว ชุดไดตรงนี้คือทำหน้าที่ ไดไฟนะครับ แปลงไฟจาก สี่สิบสองโวลต์หรือ สี่สิบ ห้าสิบ โวลต์ที่เราต่อจากแผงนะครับ เข้ามาแล้วมันก็จะออกเข้าตัวหม้อแปลงแล้วก็เข้าตัว ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า เพื่อจะแปลงไฟให้เป็น เจ็ดแปดศูนย์ห้า แล้ววิ่งเข้าตัว เอ็ม ซี ยู นะครับ ประมาณนี้แต่ตัวเนี้ย รับไฟมันน่าจะเกินเยอะนะครับเกินเยอะเลยอะนะครับสเปคผมไม่แน่ใจว่ามันรับได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าแผงเนี่ยห้าร้อยห้าสิบวัตต์น่าจะเกิน ห้าสิบ หกสิบโวลต์ประมาณนี้มันไม่สามารถที่จะรับได้นะครับมันไม่สามารถที่จะทนได้มันก็เลยเกิดอาการไหม้แบบนี้นะครับประมาณนี้ หลายจุดเลยนะครับหลายจุดเลย อ่ะสรุปเอาตรงประเด็นตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่า อ่าตัว ไอ ซี ตัวนี้ไหม้เป็นผง ถ้ามันยังอยู่ในคงสภาพเดิมมีขามีลายครบก็อาจจะซ่อมได้นะครับแต่อันนี้ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะครับเพราะว่ามันไหม้ ลายทะลุ บอร์ดทะลุลายขาด ยับเยินขนาดนี้ไม่รู้ว่ามันจะไปในทางทิศทางใดนะครับ ก็โอเค ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ยับยับเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมคุยกับลูกค้านะครับว่า ลูกค้าจะเอายังไงนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะซ่อมต่อได้นะครับเพราะว่ามันมันมันยับขนาดนี้นะครับเพื่อนๆก็ดูเอาเองนะครับว่าจะซ่อมยังไงมันเป็นชุด ไอ ซี นะครับแปดขาแล้วเละเทะขนาดนี้มันมีลายอยู่ใต้ตัว ไอ ซี ด้วยเพื่อวิ่งเข้าตัวไดโอด นะครับเพื่อวิ่งเข้าตัวไดโอดตัวนี้นะครับ ลายเนี่ยมันเป็นลายเล็กๆนะครับ คราวนี้มันมันมันไม่รู้แล้วนะครับว่าลายมันไปทางไหน โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมคุยกับลูกค้าก่อนนะครับว่า จะยังไงต่อนะครับก็เดี๋ยวประกอบคืนให้ลูกค้ากลับไปนะครับโอเคเดี๋ยวผมคุยกับลูกค้าแล้วก็เดี๋ยว มาสรุปตอนท้ายอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โอเคติดตามชมนะครับว่าจะจบยังไง ครับผมก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ คุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่ามันซ่อมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรช่าง ก็ คงจะต้องทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับก็เป็นประมาณนี้ คือสุดความสามารถของช่างจริงๆนะครับ ที่จะทำให้มันกลับมาทำงานได้ เพราะว่าเอ่อถ้าลายมันไม่ขาดลายมันไม่ร่อนหรือ บอร์ดมันยังสมบูรณ์เนี่ย มันก็สามารถที่จะหาอะไรมาเปลี่ยนได้นะครับ แต่ตัวเนี้ย มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วนะครับ ผมก็ เอ่อคุยกับลูกค้าไปแล้วนะครับ ลูกค้าก็บอกว่าอ่าไม่เป็นไรก็ ทิ้งเลย นะครับ ทิ้งเลย ก็เดี๋ยวผมจะต้องประกอบคืนนะครับ คืนแต่ว่าลูกค้าไม่เอากลับนะครับ เพราะว่า เอ่อเอากลับไปก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ ถึงจะเอากลับ ช่างก็จะประกอบให้ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ลง body ไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่ ไม่สามารถที่จะเอากลับไปใช้ใช้งานได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ซ่อมอะไรนะครับ ดูแล้วมันซ่อมไม่ได้นะครับ เนี่ย ดูแล้วมันซ่อมไม่ได้ก็เลย จบไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมประกอบลง body ให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เอา เก็บไว้กองไว้แถวนี้แหละ เพราะว่าลูกค้าไม่เอากลับนะครับ คือถ้าลูกค้าเอากลับนะครับ ผมต้องพูดตรงๆเลยว่ามันมีค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ก็คืออาจจะมีค่าแรงนะครับ ที่ถอด ที่ถอดตรวจเช็คออกมาขนาดนี้มันไม่ได้ถอดง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ถอดง่ายๆ การที่จะเอาบอร์ดออกมาได้นะครับ ก็ต้องถอดขั้วถอดอะไรออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ มันก็มีค่าแรงนะครับ อาจจะไม่เยอะหรอก อาจจะร้อยสองร้อยรวมส่งก็สองสามร้อยนะครับ แต่ลูกค้าก็ไม่เอากลับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ช่างก็ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าลูกค้าเขาก็ไม่อยากเสียเงิน โดยที่ของไม่ได้ใช้เอากลับไปก็เอาไปทิ้งอยู่ดีนะครับ เอาทิ้ง ผม ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ยังไงก็ เสียใจกับลูกค้าด้วยที่ตัวนี้ไปต่อไม่ได้นะครับ โอเค คลิปค่อนข้างที่จะยาวเลย เดี๋ยวเอาไว้ดูตัวใหม่ดีกว่านะครับ งานซ่อมตัวใหม่ก็จะเป็น กิจแดงนะครับสองตัวเลยของลูกค้าที่ส่งมาแล้วนะครับ รอซ่อมก็ดูคลิปใหม่คลิปต่อไปนะครับ เป็นกิจแดง คลิปนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีครับ